และในวันนี้เรามาทำความรู้จักกับผู้เข้าประกวดเกษตรกรดีเด่น สาขาไร่นาสวนผสม ประจำปีพ.ศ. 2567
ครับผมนายจรัญชุ่มเชื้อครับ เมื่อก่อนทำนาอย่างเดียวแรงจูงใจจาก ในหลวงรัชกาลที่ 9 เศรษฐกิจพอเพียงได้ปรับเปลี่ยนพื้นที่นาเป็นไร่นาสวนผสม มีการปลูกพืชหลายอย่าง แล้วก็ปล่อยปลา ได้แบ่งปันกันเพื่อนบ้าน ได้กินกันตลอดไปครับ
กิจกรรมภายในแปลง ในพื้นที่ไร่นาสวนผสมจำนวนทั้งหมด 8 ไร่ 1 งาน จะจัดสรรแบ่งพื้นที่ออกเป็น 4 ส่วนดังนี้ ส่วนที่ 1 ปลูกข้าวในพื้นที่จำนวน 5 ไร่ 1 งาน ส่วนที่ 2 บ่อกักเก็บน้ำจำนวน 2 บ่อ คลองไส้ไก่และร่องน้ำ ไว้ใช้ในการทำการเกษตรและเลี้ยงปลา โดยมีพื้นที่รวมจำนวน 1 ไร่ 1 งาน ส่วนที่ 3 เกษตรผสมผสาน ในพื้นที่จำนวน 1 ไร่ 3 งาน โดยมีการปลูกไม้ผลไม้ยืนต้น พืชผักและสมุนไพรสำหรับการบริโภคในครัวเรือนและจำหน่าย ส่วนที่ 4 โรงเรือนและอื่นๆ โรงเรือนบนโคกสำหรับเก็บอุปกรณ์ทางการเกษตร ต้อนรับคณะศึกษาดูงาน พักผ่อนและทำกิจกรรมอื่นๆ ผลิตปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวภาพ ไว้ใช้สำหรับภายในแปลง เพื่อลดต้นทุนการผลิต ลดการใช้ปุ๋ยเคมีและสารเคมี ในการทำการเกษตร เตาเผาถ่าน โดยการนำกิ่งไม้จากการตัดแต่งต้นไม้ภายในแปลงนำมาเผา ได้ถ่านไว้ใช้หุงต้มในครัวเรือน และได้น้ำส้มควันไม้เป็นผลพลอยได้จากการเผาถ่าน โดยใช้ในการป้องกันกำจัดศัตรูพืช โดยการฉีดพ่นทางใบ
ค่ะก่อนพระคณะชมภูทองค่ะ พัฒนาการอำเภอเขาย้อยค่ะพอดีทางลุงจรัญมีความสนใจเนื่องจากว่าพื้นที่ของลุงแกเนี่ย น้ำท่วม แล้วก็ดินของแกจะมีความเค็ม เพราะว่าตรงนั้นเห็นลุงเล่าให้ฟังว่ามันจะเป็นทะเลเก่า เพราะว่าเราเห็นมันมีเหมือนเปลือกหอยนะคะ เปลือกหอยอยู่ด้วย แกก็ปรับปรุงดินด้วยการห่มดินใส่มูลขี้วัว แล้วก็พยายามที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ดินตรงนั้นสามารถ ปลูกพืชได้นะคะ แรก ๆที่เราไปดูเนี่ย มันก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ เพราะว่าด้วยดินมันเป็นดินเหมือนดินแข็งนะคะ แกก็พยายามทำจนผ่านไปได้สักปีหนึ่งก็เริ่มเห็นความ เปลี่ยนแปลงของพื้นที่นะคะ ใช้แปลงของลุงจรัญเนี่ยเป็นที่ศึกษาดูงานของหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงทุกปีนะคะ โดย ให้ลุงเป็นวิทยากรในการแนะนำคนที่เข้าไปศึกษาดูงาน ร่วมกับแปลงของคุณวิเชียร
ครับสวัสดีครับผมวิเชียรศรีสะอาด ซึ่งเป็น ชุมชนใกล้เคียงกับ เกษตรผสมผสานของ ลุงจรัญชุ่มเชื้อนะครับ ก็ให้ประโยชน์กับชุมชนใกล้เคียงแล้วก็ผู้ที่มาศึกษาดูงานใน เขตของจังหวัดเพชรบุรีนะครับก็มีการให้ความรู้มีการมาลงพื้นที่จริง
สวัสดีค่ะ ดิฉันละออชุ่มเชื้อค่ะ เป็นภรรยาของนายจรัญชุ่มเชื้อ ดิฉันก็มีส่วนร่วมในการทำไร่นาสวนผสมอันนี้ ไม่ว่าจะเป็นการทำบัญชีรายรับรายจ่ายในครัวเรือน ไม่ว่าจะเป็นการทำปุ๋ย พวกทำปุ๋ยหมัก น้ำหมักชีวภาพ อะไรต่างๆ เหล่านี้ก็ช่วยกันทำนะคะ แล้วก็เรื่องการจำหน่ายสินค้าเนี่ยก็เอาไปช่วยกันขายค่ะ ฟางห่มดินอ่ะเพราะว่าดินเรามันเค็มแล้วก็เลยต้องมีการห่มดิน ทำทุกอย่างค่ะ